สวัสดีค่ะผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะในเรื่องรักการอ่านนะคะ ครูยามาแนะนำหนังสือชื่อเรื่องว่าเละเทะค่ะเด็กๆพูดตามนะคะเละเทะ เด็กๆดูค่ะ อ้าว หน้าปกหนังสือนะคะเห็นไหมคะว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ มีเด็กทั้งหมดกี่คนมีเด็กผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คน และกำลังทำอะไรอยู่ค่ะ อ๋อเมื่อกี้มีเด็กบอกว่ากำลังรับประทานอาหารกันบางคนก็ยืนนะคะบางคนก็นั่งนะคะมีเด็กผู้ชายและก็มีเด็กผู้หญิงนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงเรามาอ่านกับครูยาค่ะ เรื่องเละเทะ เมื่อกี้นะคะเด็กๆรับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนะคะ อ้าวอ่านตามครูยาค่ะชีวาเก็บโต๊ะ ชีวาเก็บโต๊ะดูนะคะคนไหนช่วยกันเก็บค่ะ ชีวาสะดุด น้ำแดงหกเลอะเทอะ เละเทะ เอาเด็กๆดูนะคะในภาพใครทำน้ำแดงหกค่ะ พาทีเก็บโต๊ะ ดูนะคะเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อพาทีค่ะเด็กๆ พาทีสะดุด แตงโมตกเลอะเทอะ เละเทะ ตังเมเก็บโต๊ะ เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อตังเมนะคะ ตังเมสะดุดไอติมหกเลอะเทอะ เละเทะ แตงโมเก็บโต๊ะ เด็กๆดูนะคะทั้งหมดสี่คนนี้นะคะอ้าวเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่าแตงโม แตงโมสะดุด เค้กหกเลอะเทอะ เละเทะ เด็กๆคะเมื่อกี้เนื้อเรื่องนะคะมีเด็กผู้ชายสองคนเด็กผู้หญิงสองคนร่วมกันรับประทานอาหารกันที่โต๊ะเสร็จแล้วนะคะก็ช่วยกันเก็บของนะคะเมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จครูยามีคำถามมาถามเด็กๆว่า ใครสะดุดอะไร ฟังให้ดีนะคะ ใครสะดุดอะไร ยกตัวอย่างมาแค่คนเดียวนะคะ เช่น ชีวาสะดุดน้ำแดงนะคะ ให้ตอบมาเป็นคลิปเสียงส่งในไลน์กลุ่มห้องค่ะเด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครสะดุดอะไร ยกตัวอย่างเช่น ชีวาสะดุดน้ำแดงค่ะ ครูยาฝากแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ